สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมา ชมถนนนะครับ จากอำเภอวังสะพุงไปที่อำเภอหนองหินนะครับ ระยะทาง ประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับโดยที่ ผม จะ เริ่มเดินทางจากสี่แยกอำเภอวังสะพุงนะครับ ยาวๆไปนะครับให้ทุกท่านได้เห็นสภาพถนนนะครับแล้วก็ บรรยากาศสองข้างทางนะครับระหว่างการเดินทางในการเดินทางไปที่อำเภอหนองหินนะครับ ครับสำหรับถนน ระหว่างอำเภอวังสะพุงนะครับไปอำเภอหนองหินจังหวัดเลย ก็จะเป็นลักษณะเป็น4ช่องจราจรนะครับสลับกับ2ช่องจราจรนะครับ ครับผมคิดว่า หลายท่านนะครับได้เดินทางผ่านเส้นทางสายนี้นะครับแล้วก็ยังคงคิดถึงนะครับ ว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับผมก็ถือโอกาสนะครับได้ ถ่ายทอดนะครับให้ทุกท่านนะครับที่คิดถึงถนนเส้นนี้นะครับได้รับชมกันครับ ครับเส้นทางสายนี้นะครับก็จะมุ่งสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ผู้คนที่จะเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะครับก็จะส่วนใหญ่จะใช้ เส้นทางเส้นนี้นะครับในการเดินทาง เข้าสู่กรุงเทพมหานครกันนะครับหรือว่าจากกรุงเทพที่จะมาเมืองเลยก็ ใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับในการสัญจร เป็นส่วนใหญ่เช่นกันนะครับเนื่องจากว่า ไม่ได้มี ทางคดเคี้ยวนะครับเหมือนกับไปทางเส้นทางเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับอาณาเขตจังหวัดเลยนะครับก็คือ ทิศเหนือนะครับ จะติดกับประเทศลาวนะครับโดยมีแม่น้ำเหืองนะครับแล้วก็แม่น้ำโขงนะครับเป็น พรมแดนธรรมชาตินะครับเป็นการ แบ่ง พื้นที่นะครับทางด้านทิศเหนือนะครับ ส่วนทิศใต้ก็จะติดกับตัว อำเภอภูผาม่านนะครับจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ อำเภอน้ำหนาวนะครับ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ครับส่วนทิศตะวันออกนะครับก็จะติดกับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ อำเภอน้ำโสมนะครับอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ส่วนทิศตะวันตกนะครับก็จะติดกับอำเภอ ชาติตระการนะครับแล้วก็อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสามแยกนะครับ ที่จะเลี้ยวขวาไปอำเภอภูหลวงนะครับแต่ว่าเรา จะตรงไปข้างหน้านะครับไปอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ ครับเริ่มออกจากตัวอำเภอวังสะพุงมา ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับสองข้างทางก็ จะมีการปลูกอ้อยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นพื้นที่ที่ มองแล้วสุดหูสุดตาเลยทีเดียวนะครับสำหรับสวนอ้อยนะครับที่อยู่ ริมทางสองข้างทางกับ ถนนเส้นนี้นะครับ ครับประชากรส่วนใหญ่นะครับของจังหวัดเลยนะครับนอกจากจะ ปลูกอ้อยแล้วนะครับก็จะมี พืชเศรษฐกิจอีกอันหนึ่งก็คือ สวนยางพารานะครับเนื่องจากว่า จังหวัดเลยนะครับเป็น จังหวัดที่มี อุณหภูมิที่ต่ำนะครับ อุณหภูมิเย็นตลอดเกือบทั้งปีนะครับก็จะ เหมาะกับการที่จะปลูกยางพารากันนะครับ ครับพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับนอกจากจะมีอาชีพเกษตรกรรมแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ ทุกคนนะครับคงได้ทราบดีนะครับว่า คนจังหวัดเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับที่ เห็นเดินนะครับถือแผงลอตเตอรี่นะครับไปทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ลองสอบถามดูได้เลยนะครับว่ามาจากจังหวัดไหนนะครับ จะได้รับคำตอบทันทีว่า มาจากจังหวัดเลยนะครับ ครับช่วงนี้ก็จะเป็น ถนนนะครับ2เลนนะครับวิ่งสวนทางกันนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับวันหยุดต่อกันหลายวันถนนเส้นนี้ก็จะหนาแน่นไปด้วย รถของนักท่องเที่ยวนะครับที่แห่เข้ามานะครับชมความงามนะครับชมอากาศหนาวเย็นของจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันนะครับว่าจังหวัดเลยก็มีสกายวอล์กที่สวยงามที่สุดนะครับแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับก็ จะทำให้ผู้คนนะครับหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะมาจากทางภาคกลางนะครับก็จะใช้ถนนเส้นนี้นะครับในการเดินทางเป็นหลักครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับธันวาคม 2563 นะครับ ช่วงนี้อากาศก็จะเริ่ม เย็นๆลงแล้วนะครับสำหรับจังหวัดเลยแล้วก็ฝนก็ทิ้งช่วงมาพอสมควรนะครับก็จะทำให้ บรรยากาศสองข้างทางก็จะมี สีเหลืองๆของหญ้านะครับเนื่องจากว่า ขาดน้ำไป ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับส่วนต้นไม้ใหญ่ก็ จะเขียวขจีนะครับ สร้างความร่มรื่นนะครับให้กับผู้คนเดินทาง ครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอีก ที่หนึ่งนะครับอยู่ในอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนี่ก็คือ สวนหินผางามนะครับหรือ ชาวบ้านที่เขาเรียกกันว่าเป็น คุณหมิงเมืองไทยนะครับเนื่องจากว่า มี วิวทิวทัศน์นะครับที่สวยงามนะครับมีหินเป็นแท่งนะครับเหมือนกับที่ เราไปชมคุณหมิงประเทศจีนเลยทีเดียวนะครับความสวยงามของ สวนหินผางามก็ จะอยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนี่เองนะครับ ครับสำหรับการเดินทางนะครับเที่ยวชมสวนหินผางามนั้น ก็จะมี2วิธีด้วยกันนะครับ ครับวิธีที่1ก็คือการนั่งรถอีแต๊กนะครับเข้าไปเที่ยวชมในจุดชมวิวนะครับที่ ไปถึงได้เลยนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องเดินเท้านะครับเข้าไปให้เสียเวลานะครับเพราะว่ารถอีแต๊กก็จะมีเส้นทางที่เป็นทางลัดนะครับ เข้าไปสู่จุดที่ชมวิวได้ทันทีเลยนะครับ ครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการเดินเท้านะครับเข้าไปชมนะครับ เป็นการเดินซอกแซกนะครับชม หินรูปร่างแปลกตาต่างๆนะครับต้นไม้ใบหญ้านะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอื่นๆนะครับโดย ต้องให้นะครับมีไกด์ท้องถิ่นนะครับในการนำชมเพื่อ ป้องกันการพลัดหลงนะครับในการเดิน ชมป่าธรรมชาตินะครับโดยการเดินลัดเลาะเข้าไปในภูเขาหินก็จะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะมี จัด ไกด์ท้องถิ่นนะครับไว้นำทางในการเดินเท้าเข้าไปสู่จุดชมวิวนะครับ ครับการเดินทางนะครับ2ช่องจราจรโดยรถวิ่งสวนเลนกันแบบนี้นะครับก็จะทำให้มีการชะลอตัวเป็นบางช่วงนะครับในการเดินทาง เนื่องจากว่า ตอนนี้นะครับเป็นฤดูการตัดอ้อยนะครับก็ จะมีรถอ้อยนะครับวิ่งส่งโรงน้ำตาลนะครับขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในอำเภอหนองหินนี้นะครับก็จะมีโรงงานน้ำตาลขนาดใหญ่อยู่ พี่น้องชาวจังหวัดเลยที่ ทำการปลูกอ้อยนะครับก็จะส่งโรงน้ำตาลแห่งนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็จะมีรถ10ล้อบรรทุกอ้อยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับ ผู้ที่เดินทางเข้ามาจังหวัดเลยนะครับโดยใช้เส้นทางนี้นะครับก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินทางด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็ น่าจะประมาณครึ่งทางแล้วนะครับใกล้จะ เข้าสู่ตัวอำเภอหนองหินแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะให้ ท่านนะครับได้ดูบรรยากาศการเดินทางนะครับ ชมวิวข้างทางไปด้วยกันเลยนะครับแบบยาวๆไปให้ถึงตัวอำเภอหนองหินเลยนะครับ ครับสำหรับ ช่วงนี้ก็จะใกล้ถึงนะครับตัวอำเภอวังสะพุงแล้วนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ ไว้คอยบริการสำหรับคนที่เดินทางนะครับ พักรถพักคนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปของการเดินทางในครั้งนี้นะครับ จะเป็นข้อมูล สำหรับหลายๆท่านนะครับ หรือว่า มีหลายท่านนะครับ เคยเดินทางผ่านเส้นทางเส้นนี้นะครับ อาจจะ ยังอยากจะรู้นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับเหมือนที่ท่านเคยเข้ามา ในช่วงที่ท่านมาเยือนจังหวัดเลยหรือไม่นะครับ ผมก็ ถือโอกาสนะครับพาท่านเข้ามาถึงตัวอำเภอหนองหิน นะครับ เพื่อที่จะดูบรรยากาศภายในแล้วก็ขอสิ้นสุดนะครับตรง ทางออกทางขนานนี้นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะนำคลิปใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับชมอีกต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ